อันนี้เรามีสันในชิ้นเล็กอีกสามชิ้น เดี๋ยวเราจะมาทำ ทอดหนึ่งนาทีเหมือนกัน แต่ว่าเราจะมาราดซอสวาซาบิ อ่ามาถึงเราก็ต้องซับก่อนไม่ให้ น้ำมัน ละลาย สับเนื้อให้แห้งแล้วมันจะได้ไม่ไม่กระเด็นนะครับ อ่า ไปแล้วก็ ผมทอดกันเลย แล้วก็จับเวลาด้วยนะครับหนึ่งนาที ด้านละสามสิบวินะครับ อ่าสามสิบวิแล้วครับ
ต้องใช้ไฟแรงใช่ไหมคะ
ใช้ไฟแรงครับแรงที่สุดเลยร้อยแปดสิบองศาถ้ามี ที่วัดก็วัดได้เลย อ่าหนึ่งนาทีเอาเนื้อขึ้นมาพักเลยครับ อ่าแล้วเราจะทำซอสกันต่อเลยนะครับ อ่าต่อไปนี้เรามาทำซอสวาซาบิสูตรเดิมราดกันนะครับ อ่าน้ำมันที่เราทอดเนี่ยแหละ ตักช้อนครึ่งเสร็จแล้วเราก็ใส่ เหมือนเดิมเลยน้ำมันหอยสักช้อนหนึ่ง ใส่โชยุสักช้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่วาซาบิ ตามชอบเลย ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยอ่ะใส่ไป แล้วเราก็ตีวาซาบิให้ละลาย สูตรนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับมันจะออกซ่าๆหน่อยเพราะมันจะซ่าวาซาบิมันจะเป็นแบบ ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดๆกินกับเนื้อทอดหนึ่งนาทีอร่อยมาก โอเค อันนี้นะครับ เราลองเนี่ยเนื้อมันข้างนอกมันจะกรอบข้างในมันจะฉ่ำเนี่ยลองดูเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม แนวข้างนอกมันจะกรอบกว่านี้ ท็อปปิ้งด้วยไข่นะครับ
อืม
จากนั้นเรามาราดซอส เรามาราดซอสกันเลย ซอสวาซาบิที่เราเตรียมไว้
อืม น่ากินมากเลยค่ะเชฟ
ถ้าน่ากินเราก็ต้องมาอุดหนุนเนื้อ เอ็ม ที นะครับ เอ็ม ที ราชบุรี สั่งซื้อได้เลย ต่อไปเราก็มาโรยหอม โอเค เรียบร้อยครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือ อาหารที่เราทำขึ้นมา ถ้าคิดถึงเนื้อนุ่มเนื้ออร่อยก็คิดถึง เอ็ม ที ราชบุรี ฝากกดไลค์ กดติดตาม และฝากแชร์กันเยอะนะครับ คลิปหน้าผมจะได้มาทำอาหารให้ทุกท่านได้ดูกันอีก นี่ เดี๋ยวจะให้ดูเลยเนี่ย เนื้ออร่อยต้องกินกับไข่ดิบอย่างนี้เนี่ย อืม สุดยอด
กรอบนอกนุ่มใน
ลาครับ สวัสดีครับ